สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องกลึงมินิของ MEGA รุ่น DIY0714 รุ่นใหม่ หัวจับขนาด 4 นิ้ว มอเตอร์ขนาด 550 วัตต์ ระยะกลึงได้ถึงขนาด 300 มิลลิเมตร น้ำหนักเพียง 40 กิโลกรัม เพลาทะลุใหญ่กว่าเดิมขนาด 20 มิลลิเมตร สะดวกในการนำไปใช้นอกสถานที่ จับนอกได้ถึงขนาด 4 นิ้ว จับในได้ถึงขนาด 2 นิ้ว ใช้ไฟ 220 โวลต์ วงสวิงขนาด 180 มิลลิเมตร แถมฟรี มีดกลึง 2 เล่ม ยันศูนย์เป็น 1 อัน ยันศูนย์ตาย 1 อัน เวอร์เนียขนาด 6 นิ้ว 1 ชุด หัวจับขนาด 4 หุนบวกก้าน 1 ชุด รับประกัน 1 ปี ราคาเพียง 21,900 บาท จัดส่งฟรี พร้อมเก็บเงินปลายทาง สอบถามข้อมูลโทร 096-935-9907 สนใจสั่งซื้อลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ลงไว้ที่คอมเมนต์ หรือส่งมาที่ inbox ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องกลึง DIY รุ่นใหม่ 0714 ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ สวัสดีครับ